สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99 ก็จะพา FC และท่านผู้ชม ไปฟังการสาธยายของเฮงรุ่งเรืองในวัดสำนักสงฆ์นะครับ ในโค้งสุดท้ายนะครับ ที่เป็นยังไงก็ไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทยาพารวยได้แบ่งปันมาให้กับผมอีกจับทำเป็นคลิป เพื่อว่าจะให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันนะครับ สิเป็นยังไงก็ตามไปฟังพร้อมกันกับผมเลยนะครับ
แนวทางตัวเลขโชคลาภของเพิ่น เพิ่นกำลังปูกระเบื้องอยู่ ตอนนี้ปูเสร็จแล้วนะครับ ปูเสร็จแล้วนะครับ ปูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กว้างขวาง โอ่โถง กว้างขวางมากๆ เลยนะครับ ครับ ทำบุญกันนะครับ พี่น้องสายทานบุญ ที่มาร่วมทำบุญกัน ที่สิมีสถานที่ให้พี่น้องท่านผู้ชมนะครับ พี่น้องสายทานบุญที่มาร่วมทำบุญได้มีหม่องพักหม่องเซานะครับ หม่องที่เพิ่นทำศาสนกิจกะสิโอ่โถงกว้างขวางนะครับ แล้วแล้วนะครับ บัดนี้ปูกระเบื้องกันแล้วแล้ว ก็สิเหลือทาสีนะครับ เหลือทาสี เอา ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพนะครับ มีความประสงค์อยากเป็นเจ้าภาพสีนะครับ ก็แจ้งเจตจำนงมาได้นะครับ ทางคอมเมนต์นะครับ หรือว่าโทรหาพ่อเฮงก็ได้นะครับ เบอร์โทรพ่อเฮงก็สิขึ้นให้นะครับ ขึ้นให้ ขึ้นให้ในคลิปเลยนะครับ นี่กว้างนะครับ เหลือสีนะครับ บัดที่นี่เหลือสี เดี๋ยวพ่อเฮงจะสิเบิ่งรอบนอกนำนะครับ ทางด้านพี้ก็เป็นกุฏินะครับ เป็นกุฏิ เป็นหม่องที่พระสงฆ์เพิ่นพักเซานะครับ พ่อเฮงบ่ได้ใส่ไม้กันสั่นนะครับ บ่ได้ใส่ไม้กันสั่น อาจสิเป็นยึกๆ ยักๆ จักหน่อยนะครับเด้อ นะครับ บริเวณสำนักสงฆ์นะครับ พื้นที่ก็กว้างอยู่ครับ ด้านหลังพุ้น ด้านทางป่าพุ้น พ่อเฮงก็ถ่ายไปเทื่อหนึ่งแล้วนะครับ กว้างขวางอยู่นะครับ
ในน้องบ้านโคกแสนนี่ว่า เขาขี่รถทัวร์มาเหมาเลขนี่มานี่ 15 มื้อนี่รถทัวร์ รถทัวร์ รถทัวร์คนนี่ว่าเป็นบุญบั้งไฟดินจนแน่นหมดเนี่ย
ครับ
ถ้าเขาบ่ได้จะเนี่ยเอารถอีแต๊ก รถโคโมต้า เอารถปิกอัพถอยของเขามา มันยาม
ครับ
นี่แหละ หัวหน้าโจขันแค่ที่แรกก็ตัวละพัน
ครับ
บาทสองก็ตัว 2,000 บาทสามก็ตัว 3,000 บาทสี่ก็ 4,000 5,000 ตัวละหมื่นได้ อัพเจ้าตัว 10 ล้าน ใส่ตัวละแสน
มันไปหนาเรื่อยๆ บ่ครับ
ใส่ตัวละแสนมัน ไปกลับเลขคู่หนึ่งไปกลับ 800,000 ไปเพิ่มอีกเบิดล้านหก เงิน 2 ล้านกว่า เลขปีกว่าเลือดดังสาดออก บ่มาวัดเฮาทุกมื้อเนี่ย มาพาตัวไปสร้างพระอีกต่างหาก ไหววะ มันแบบไหนเนาะวะ ไปวัด
ฟ้าแดด
ไปอัน
ทุกมื้อนี่จอรู้อยู่
ถึงวัดเดียวเราไปบ่ใหญ่เลย
รู้อยู่ว่าจอนั่นในเจ้านั่นล่ะนี่ เบิ่งยูทูบเบอร์ของนนทิยาแน่
ครับ
ของเจ๊แดงแน่ ของยายมด จักมันผู้ใดสิเบยน้ำ คันถืกแล้วรู้กินรู้ทานแน่ แก๊งซุมเก่าๆ ซุมเคยเหมาเลขเอาเบิร์น อย่าไปหาแอบเอาลบๆ ซ่อนๆ นั่นแก๊งยูทูบเพิ่นทางนอกอะ เอาแล้วรู้จิก รู้กินรู้ทานนะ เลขพระรู้อยู่ดอกว่าถืกหลายงวด เอานะโว้ยนั่นแน่ โว้ยนี่แน่ ถืกแล้วก็ไปสร้างวัดอื่นเบิด อันซุมที่เคยเหมาเลขอันเด้อ นี่เว้านี่ออกยูทูบเลย
ครับ
ซุมที่ผ่านอาจารย์ผู้เว้าอยู่นี่ ผู้ใดแน่นะ เบิดตำบลโนนเหรียญทองคือกัน นี่ ที่เป็นออกยูทูบช่องในกายา เบิดตำบลโนนเหรียญทอง เบิดกาฬสินธุ์คือกัน ถืกก็รู้กินรู้ทาน นำเพิ่นแน่ 5 บาท 10 บาทแน่ อันนี้เบิดตำบลแล้วบ่ได้เงินพอหมื่นอยู่ เลขออก คืออยู่สองงวด สามงวด ห้างวด 10 งวดก็คือเก่า เอิ้นตำบลขี้ถี่แล้วตำบลโนนเหรียญทองกล้าเว้าเลยนะ เว้าเป็นซื่อก็ยังได้อยู่ คันอยากเว้านี่ ไล่แต่บ้านโคกใสไปทีหลังเอาไปก่อนนี่ เบิดตำบลบ่ประโยชน์เป็นหยัง จอบแต่แม่ครูฝันผู้เดียว เรียกออกมามีดนี่ บ่คือจังพระที่ไปขอเงินนี่ก็จะเฮ็ดต่อนาน มันสิเบิดกำลังใจ เลขสองงวดที่บ่ถืกกันพระเบิดกำลังใจ ทางอื่นเขายังเอาเงินมาให้ คือพ่อใหญ่เฮง คือนนทิยาเนี่ย คืออาจารย์นาบุญเนี่ย คือมนต์วัดเจ๊แดงนะ เขาอยู่ไกล บ้านอยู่ไกล บ้านนาทวันพุ้น เอามาให้เทื่อละครึ่งล้านพุ้นเนี่ย พ่อใหญ่เฮงมื้อนี้ว่าให้จะสร้างศาลาแล้ว เฮาอยู่ใกล้ เฮาจะมาจอบเอาแต่เลขนำเพิ่น วัดเพิ่นก็สร้างให้ มันมีแต่ยุ่มเย็นเป็นสุข บ้านเจ้าของ วัดเจ้าของ แห่งในนาได้ตายเจ้าของ ตำบลเจ้าของ เห็นบ่ อำเภอเจ้าของ จังหวัดเจ้าของ ก็จะสึกจอบเจ้ารอแจแลถืกแล้วว่าตายแต่เจ้าของฝัน เบิดตำบลแหลมทองนี่กล้าเว้าได้เลยนี่ ถืกเป็นล้านก็ว่าเจ้าของฝัน ถืก 200,000 เจ้าของฝัน คันพระบิณฑบาตก็ว่าถืก 20 บาท มาหาพระกราบมีแต่ฝ้ายผูกแขน ทุกมื้อทั้งสร้อยทั้งแหวนทั้งอีเลทั้ง 2 นิ้วนี่ ให้พระคิดห่วย เขาบ่ถืกเลขนำพระขายยาบ้านั่นตัวจะมารวยเร็วแท้แม่นบ่เนี่ย แต่ว่าตรงๆ เลยว่าอายผู้ใดเด้ในเว้านี่ คันมักซนก็สิซนให้ พระก็เลยเขียนเลขสองงวด เขียนเทียบก้อนเขียน 703 เลข 35 งวดยูทูบเบอร์ออกมาหลายๆ งวดที่สองก็เขียนอยู่ 930 เนี่ย แล้วก็ 58 เลขหลักๆ ก็เลยถอยให้ ก็ถอยให้สัก 39 ก็ทั้งสองให้ พระเครียด พระบ่เต็มใจปานใดดอก พระเครียดบ่คือโยมเครียดเด้ ก็เลยถอยให้ เห็นบ่ เบากระแสลงไปจักหน่อย พระก็บ่กดดัน นี่ศาลาใกล้สิแล้ว นี่ ต่อไปศาลาก็แล้ว พระก็สิบ่กดดันเลขกัน โอ้ย จริงเลยนี่นะ
อยู่บ้านท่านจักเขาอ่าน
บ่ทันได้ออกจากนี่
มันสิเริ่มอั้นแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ คันว่าแต่พระ เลขพระบ่แม่น แถวนี้ก็ได้ คันเลขออกอั้นเบิด แต่บ้านโคกไสเบิด ตำบลนมเดือนห้อง เป็นไงครูศักดิ์บ่แม่นดอก คันบอกตัวใดอั้นตัวนั้นโลด คันเนี่ย มาแต่บ่แม่นเด้อ อั้นโลด แม่นบ่พ่อใหญ่ นี่ ตัวนี้ตัวใดก็นี่ บัก 370 บ่มีขายแล้วนี่ ยากกันหัวแตกก็บอกเมื่อเช้าเลยเด้หั่น
370 เนี่ยบ่
แม่น ล็อกไปเลยครับ พ่อใหญ่มาบอกเมื่อกี้ บ่ได้ผ่านตัวนี้ ว่าต้องไปหาซื้อบ้านใหม่ เพราะว่าอีกทีเลย <laughs> เอามาแต่เลขยาคูบ่แม่น
ลอตเตอรี่ก็บ่มีขาย
เออ
ลอตเตอรี่มันก็ตกไปเลย
ผู้บางคนมาขายลอตเตอรี่ก็มาบังคับพระปล่อยเลขบัดนี้ เบิดตำบลได้สองใบหนึ่ง เพราะว่า แต่คือบ่ปล่อยเลข ข้อยบ่ได้ขายเลข มาบังคับพระนะ กูบ่ทันฝันก็ว่าซั่นล่ะเนาะ <laughs> โอ้ย คักเด้อพี่น้อง เออ ก็จะเป็นว่าคักหลาย ผู้ซื้อก็ได้ ผู้ขายก็ได้ ให้พระมีโอกาสได้ฝันหายใจเนี่ย เออ อันนี้บ่ได้ว่าเป็นตาซัง เว้าให้ฟัง หรือที่เชื่อบ่เชื่อก็พิจารณาเอา เออ โอ้ แปลกมนุษย์มนาโลกอันนี้ก็ได้เด้อ ซื้อจังซี่นี่ สองตัวจอมๆ จังซี่นี่
70 กับ 17
เออ ก็ซื้อบนล่างแน่ล่ะ
สลับ
บางเจ้า เนาะ บางเจ้าที่บอกซื้อได้ก็ได้ บอกซื้อก็ได้อยู่ คันนี้บอกนี่ ที่แถวบ้านดงไร่นี่แหละ ใกล้ๆ บ้านโป่งแดงเจ้า ก็บ่มีแนวเฮ็ด ก็สิได้สร้างวัดนี่ละ ใส่ค่าข้าวค่าน้ำได้เจ้า สิไปขอเงินได้เจ้า ข้อยก็บ่กล้าขอ ก็สิยั่งยืนคือเก่า ถืกเลขก็จั่งสิเอาเงิน บ่ถืกเลขก็บ่เอา คันมีหนี้ก็ใช้หนี้ใช้สินเจ้าของก่อน ให้พี่ให้น้องให้พ่อให้แม่เลี้ยงเหลือนั่นล่ะก็จั่งมาว่ากัน ก็เลยว่าบ่พอ อันนี้เว้าความจริงเด้ แต่เจ้ามันมักตั๋ว ข้อยว่า คันถืกเลข คันถืกแสนหนึ่งก็ว่าพอใช้หนี้ คันพระเว้าความจริงมาเครียดให้พระนี่ รับบ่ได้ คันบอกมาทานน่ะ คนละ 5 บาท 10 บาท พร้อมด้วยครอบครัว พันนี้อยากมีชื่ออยู่ คันซื้อเลขกันตัวละ 3,000 คูณ 3,000
ครอบครัวแล้วครอบครัวบ่
บ่มีครอบครัว บ่มี กูก็เซ็นไว้ก่อน มักหลายมักตั๋ว มาสร้างวัดได้โยม โอ้ย ไร้สาระ เพราะว่า เมียด่าผัวด่าบัดนี้ เรื่องซ้ำให้บักหมวกกันน็อก มาไล่ข่าว มายืมเงินพระพวกนี่ก็มีเด้อ หลายเจ้าอยู่เด้อ มายืมเงินพระหนีไปกรุงเทพฯ ก็ยังบ่มาเท่าทุกมื้อนี่ก็มีเด้อ ทีแรกก็ใส่จักหันใส่บาทอยู่เป็นหนี้แล้วก็ไปยืมเงินยาคู่ไปใส่หนี้กันหนีเขากรุงเทพเลยแล้วบ่ไหวดิท่านว่าให้เขาบ่ได้แล้วยาคู่ได้กินข้าวเขาแล้วบัดนี้ <laughs> ยืมเงินยาคู่ 3,000 5,000หนีเลยแล้วลงมือเดี๋ยวหลายคนอยู่เด้อนี่เห็นบ่ อันนี้ว่าความจริง สุดท้ายเนี่ยขอให้เจ้ามีความสุขความเจริญเด้อให้มีสติในการซื้อหวยรวยเบอร์ซื้อแนวทางรัฐบาลนะ ถ้าบ่ได้ส่งเสริมในเรื่องการพนันนะ เฮามักเฮาใจเฮากล้าเฮาเรียนเฮาก็ต้องทำใจต้องใจไงใจสูงเบิ่งพระนี่มาแต่มือ มาอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นสติโบสถ์ได้สติศาลาได้วัดได้ พระที่ยากแล้วนี่ยากกันหัวแตกก็บอกเมื่อเช้าเลยได้หั่น
370เนี่ยบ่ครับ
แม่นล็อกไปเลยครับ พ่อใหญ่มาบอกเมื่อกี้บอกว่าได้ผ่านตัวนี้ว่าต้องไปหาซื้อบ้านใหม่เพราะว่าอีกทีไหม <laughs> เอามาแต่นี่จะคู่ว่าแม่น
ลอตเตอรี่ก็บ่มีขาย ลอตเตอรี่มันก็ตกไปเลย
ผู้บางคนมาขายลอตเตอรี่ก็ว่าบังคับผ้าปล่อยเลขไปนี่เบิดตำบลได้สองใบหนึ่งเพราะว่าจะคือบ่ปล่อยเลขว่าบ่ได้ขายเลขมาบังคับให้นะกูบ่ทันฝันก็ว่าซั่นล่ะเนาะ <laughs> โอ้ยคักเด้อพี่น้อง ก็จะเป็นว่าคักหลายอันผู้ซื้อก็ได้ผู้ขายก็ได้ ให้พระมีโอกาสได้ฝันหายใจเนี่ย อันนี้บ่ได้ว่าเป็นตาสร้างว่าให้ฟังหรือที่เสื้อบ่เสื้อก็พิจารณาเอา โอ้แปลกมนุษย์มาหน้าโลกอันนี้ก็ได้เลยนี่ซื้อจังซี่นี่สองตัวจอมๆจังซี่นี่
70กับ17
ก็ซื้อบนล่างแน่ล่ะ
สลับกันเนาะ
บางเจ้า บางเจ้าที่บอกซื้อได้ก็ได้ บอกซื้อก็ได้อยู่อันนี้บอกนี่ที่เอาบ้านดงไร่เนี่ยใกล้ๆบ้านโป่งแดงเจ้า ก็บ่มีแนวเฮ็ดก็สิได้สร้างวัดนี่แล้วใส่ค่าข้าวค่าน้ำได้เจ้า ที่ไปขอเงินในเจ้าข่อยก็บ่กล้าขอก็สิยังอยู่คือเก่าสิเลขก็จังสิเอาเงินน่ะบ่ได้เลขก็บ่เอาคันมีหนี้ก็ใส่หนี้ใส่สินเจ้าของก่อน ให้พี่ให้น้องให้พ่อให้แม่เลี้ยงเรือนั่นแล้วก็จังมาว่ากันเขาเรียกว่าบ่พออันนี้ว่าความจริงเด้แต่เจ้ามันมากตัวข่อยว่า
เคยจั่วก็จั่วอยู่ตัวกัน
คันถือเลขคันถือแสนนึงก็บ่พอใส่หนี้อั่น คันพระเว้าความจริงมาเครียดในพระเนี่ย รับมาได้คันบอกมาท่านคนละ5 บาท 10 บาทพร้อมกับครอบครัวพันนี้อยากมีซื้ออยู่ คันซื้อเลขกันตัวละ 3,000 คูณ 3,000
บ่แล้วครอบครัวบ่
บ่มีครอบครัวบ่มีกูก็เซ็นไว้ก่อน มากหลายมากตัว มาสร้างวัดได้โยมโอ้ยไร้สาระเพราะว่า เมียด่าผัวด่าบัดนี้เรื่องแบบซ้ำให้บอกหมวกกันน็อก มาไล่ข่าวมายืมเงินพระพวกนี่ก็มีเด้อหลายเจ้าอยู่เด้อ มายืมเงินพระหนีไปกรุงเทพก็ยังบ่มาทางตรงนี้ก็มีเด้อ
ว่าจะกู้มีเงิน
ทีแรกก็ใส่กระขันใส่บาทอยู่เป็นหนี้แล้วก็มายืมเงินยาคู่ใส่หนี้กันหนีเขากรุงเทพเลยแล้วบ่ไหวเด้คันว่าให้ก็บ่ได้แล้วยาคู่ก็ได้กินข้าวเขาแล้วบัดนี้ ยืมเงินยาคู่ 3,000 5,000 หนีเลยล่ะลุง เดี๋ยวหลายคนอยู่เด้อ นี่เห็นบ่ อันนี้เราคนจริง สุดท้ายเนี่ยขอให้เจ้ามีความสุขความเจริญเด้อ ให้มีสติในการซื้อหวยรวยเบอร์ ซื้อแนวทางรัฐบาลนะ ถ้าบ่ได้ส่งเสริมในเรื่องการพนันนะ เฮามัก เฮาใจ เฮากล้า เฮาเล่น เฮาก็ต้องทำใจ ต้องใจใหญ่ ใจสูง เบิ่งพระนี่มาแต่มือ มาอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่น เพื่อที่โบสถ์ได้ เพื่อที่ศาลาได้ เฮ็ดวัดได้ พระสิยากไปทางใด ที่เจ้าแค่เลี้ยงครอบครัว มันบ่เหนือความพยายามดอก พระมานี่ก็
เพื่อจะเฮ็ดอยากสร้างว่าบ่มีเงินมาทำบุญ
ครับ ก็หวังว่าเอฟซีและท่านผู้ชมทุกท่านก็คงจะได้ยินและฟังแล้วนะครับ การสนทนาระหว่างเฮงรุ่งเรืองกับพระอาจารย์วัดสำนักสงฆ์นะครับ ผมก็ได้ขอสรุปในคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นจังซี่นะครับ สำนักสงฆ์โค้งสุดท้าย งวดวันที่ 16 มิถุนายน 66 นะครับ เพิ่นก็ให้มา 370 นะครับ ก็สองตัวก็คือ 70 กับ 17 นะครับ ก็มีเท่านี้บนล่างนะครับ ก็หวังว่าเอฟซีทุกท่านคงสิได้ยินแล้วนะครับ คงสิเห็นแล้วนะครับ สำหรับผมคลิปนี้ก็สิขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆ ไป โชคดี สวัสดีครับ